โอ
ตำบัก้หุ่งยี่สิบห้าบาทถึงแห้ง
เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับป้า
อืมตำลาวแบบนี้แซ่บ
ว่า
อืม
ใครชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ
เออมีคนสปป.ลาวเบิ่งบอกกับเมนเนเด้อ
เออ
ไก่ใหม่จักพันเอ้ย เศร้าแปดพัน
เก้าแปดเก้าแปด
สองหมื่นกีบ
อ่า
สองหมื่นแปดตับเด้เอ้ย
เจ็ดพัน
ตับเจ็ดพัน
โอ้ ประมาณสี่สิบบาทดาว
โอ้ไม่บักใหญ่นึงนี่บอก
เอออันนี้
สี่สิบบาท
อุ๊ยนี่ดาวปลาทูนี่
แมนมาเทียล่าอุ้ยตับบ่นี่เป็นตะกินแท้ไก่ก็มีลุงเอาไก่บ่ มันเขียนว่าอย่างนี้
อันนี้แก้วยังไง
แก้วอย่าง
แก้วบองอ๋อแก้วบอง
แก้วบองอ๋อแก้วบอง
แก้วบอง
บองคือกันบ่นี่
จักพันแก้วบอง หกพันกีบ
หกพันกีบ
ประมาณ
ในแก้วบองกินกับไก่ย่าง
เจ็ดแปดบาทหกหกพันกีบโอ้คือสิขายดีเนาะเปิดมาจากปีล่ะสิบกว่าปีแล้วโอ้
ป้า
คอยเบิ้งข้าวเหนียวเลยปะ
ได้เขาห้า
โอ้นี่นี่ข้าวเหนียว
ตอนนี้หนึ่งห่อนๆเลย้
โอ ยพ่นพ่น เพิ่นปิ่งแบบอันนี้เลยอ่ะ
ป้ามีตำบักฮุงพร้อมบ่
เอามีตำบักหุ่งน้ำบ่
บ่
เอาสั่งสมัยกัน
โอ้ยเอาตำบักฮุงแน่สัน
เจ๊ดาวคนสวย
สบายดี
สบายดี
ตามเฟซจะ
โอ้ยขอบใจ
ขอบใจ เอ้ยตาหักเถอะ
มื้อนี้มาเป็นลูกค้าเลยป่ะนี่
ขอบใจเด้อ
<laughs> ขอบใจเด้อ
เจดาวมาเอง
ตัวจริงเสียงจริงตัวเป็นๆมาเลย
แม่โตเป็นๆเลย
<laughs> โอ้ดาวมาเบิ่งปนนี่ไหม อู้นี่ปนนี่ยังอันนี้ยังนี่
บนบ่อันนี้อิหยังเอ้ย
อ๋อแจ้บองแบบอันนี้แบบถุงแบบถุง
แจ้บอง
อุ้ยสมพักไหม นี่สมพัก
แหนมหมูก็มีเลยเธอ
อืม
แหนมหมู
ลองลองถามมันเบิง
ปลาทูปลาทูเข้ามาค่ะ
นี่ปลาทูปลาทูปิ่งเอาแบบไม่ทอดนะเอาบ่
ข่อยคือสีได้หลายอย่างแต่อันนี้ส้มยังนี่
<laughs>
กินเบิร์ดบ่นี่ส้มหมูจักพัน
สมหมูแซ่บ
เท่าใด
สามพัน
สิบสามพัน
สิบสามพันสมหมูสิบสามพันปาด
เอาสุยางที่เราขาย
อยู่ขึ้นนี่
<laughs> บ่เบิ่งมาขึ้นนี่บ่
ขอบใจอ้าย
โอ้ขายดีแห้งไหม
ป้า เบิ่งแล้วอย่างเต็มเตาแล้วบูรูอยู่ป้า
เอาตำบักหุ่งน้ำหมอ
แม่นตำบักฮง
แมน เอาตำหยังตำหยัง
ตำล่าแล้วเนาะ
ตำล่าเฮานี่แหละนี่นะครับเป็นร้านบ้านๆแบบนี้เลย
หิวเข่าตัวละเนาะยางมาหอดจากที่พ่ท่านหิวปันใดหิวเข่าแล้วค่ะ
ของกินเยอะมาก <laughs> โอ้ยเบิ่งตับตับ
ตับใหม่บักใหญ่นึงค่ะ
มาเจ็ดพันกีบประมาณสิบบาท
เออ
เออ
ไม้บักใหญ่เลย
ผมบอกแพงนะของ
สมพัก
อันนี้ส้มพักหยังนี่อ่ะ
พันพันแม่นพักกาด
อ๋อผักกาด
สมผักกาด
อันนี้เด้
ผักเสียน
ผักเสียนสมผักเสียน
สมผักเสียนเอิญคือบ้านเฮาบ้านเฮาก็เอิญสมผักเสียน
สมผักเสียน สมผักเสียน
หมูข่อยไหมเด้อปีนให้ข่อยแน่หมูข่อยไหม
<laughs>
มาเบิ่งตำเรา
อ๋อมันตำตรงนี้เลยป่ะ
ตำหมองนี้เลยเอาเนื้อๆเด้อเอ้ยปลาแดกใส่หลายๆโลด
ใส่ใส่ข่อยเบิ่งปลาแดกเล่าแน่
จะแซ่บแน่
โอ้
ขอเบิ่งถ้วยปลาแดกเจ้าแน่เด้อ
ข่อยมาคักปลาแดกดี
ปลาแดกเล่า
<laughs> ระวังเฮียของเพิ่นนะ
เฮียของเพิ่นเด้อ
ใส่เบิ่งแน่ นี่ปลาแดกเล่า
อุ้ยคือหอมแท้ล่ะ
อันนี้อันนี้มักเองบ่หรือไง
ซื้อมาแล้วมาปรุงใหม่
อ๋อซื้อมา อ๋อ นี่ครับปลาแดกลาวโอ้
หอมหอม
หอมคัก
หอมกลิ่นหอมทะลุจอ
<laughs>
ใส่หลายนัวหลายเขาอะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นตำเด้อตำแบบสดๆบางนี้เลยนี่เออ
เอานัวนัวเอื่อยนัวนัวเลย
ต้อง
กูจะยิ้มนะเด้อเขากล้อง
<laughs>
เออยิ้มเด้อยิ้มเด้อ
นี่ครับบักฮุงมาแล้ว
เอาแค่หมูนำเด้อเอื่อยคอยคือยิบเอายิบเอาก็ได้หลายอย่างแล้วได้นี่
<laughs>
จากพันนี่ตำบักฮวงนี่
สิบห้าพันสิบห้าพัน
สิบห้าพัน สิบห้าพันหมื่นห้า
ประมาณยี่สิบบาท
ป้าคือขายถูกแท้
โอ้ย
ยี่สิบห้าแม่นแม่น
ป้า
ประมาณตำบักฮุงสิบห้าพัน
ยี่สิบห้าบาทตำบักฮวง
บาทดาว ประมาณยี่สิบยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
โอ้ตำบักฮุง เป็นจังได
รส
เลิศ
แบบ ขอปลาแดกอีกแม่เลยบอก ขอมักปลาแดก
<laughs>
เออ ขอมักนัวๆเออแบบนั้นละเอ้ย อืมตำลาวค่ะมากินอยู่ลาวค่ะตำลาว
เออตำแบบบานๆเฮาเลยนี่
แมน โอ้เจ้าก็ว่ามีหมองนางให้คอยนางกินแน่นอน
โอ้ย <laughs> สามีกับสินั่งนี่แหละ
เนาะขายดีแฮะ
ไปยังไง
ถวยโฟมมีอยู่เอาบอก
อืม
เอ้ย
เอาถวยโฟมบอก
สุดยอด
เอาถ้วยฟอมเอาถ้วยฟอม
เอาถ้วยบ้อง
ตักใส่ถ้วย
แซ่บแล้ว
แซ่บเลยวะ
แซ่บเลยโอ้ยสุดยอดเลย
ถึงใจถึงใจนี่ครับตำสดๆเลยได้นี่
ใส่สุดยาง กากหมูข่อยน้ำเด้อคือคือกากหมูข่อยน้ำเด้อ
<laughs> โอ้ยบางที
ยี่สิบห้าบาทก็ได้บักหลายหนึ่งป้า
<laughs>
แถมให้คนสวย
บ้าโอ้ยขอบใจคนตำก็งามคนสื่อก็งามบัดเทื่อนี้เออ
โอ้ <laughs> นี่นะครับเวลาเรามาซื้อของที่นี่นะ
เขาสองถุง
เราก็จะหยิบไก่แล้วก็ไปอุ่นตรงนู้นเลย
ขอบใจเอ้ย
เอาสองถุงเอาถุงเท่าไหร่
มีถุงเท่าใด
<laughs>
เอาเอาพันสองถุงเนาะ
อุ้ยข้าวเหนียวอยู่นี่เลยลายได้ดาว
หาพันสองถุง
อุ้ยบางทีแหละข้าวเหนียว
ป้าหอนหอนเลยข่อยกินแน่
<laughs> ได้หลาย
ข้าวเหนียวหอนหอนหุยขวดออกหุยหุยเลย
อันอันนี้มือเธอจากพันอ่ะ
หาพันบ่เอ้ย
อู้คือได้หลายแท้
หาพันแต่บักลายหนึ่ง
โอ้ได้หลายแห้ง
โอ้ยกินหอนหอนแซ่บแห้ง
<laughs> ของกินเต็มเลยอ่ะมาดูข้างหน้านี่ครับมีทุกอย่าง
คือ มีทุกอย่างมีไก่ย่างตับย่างมีหมูย่างค่ะมีสมหมูสมหมูหมูปิ้งก็มี
อ่า
กึ๋นมีปลาทู
ปลาทู
น้ำพริกก็มีนะคะ
ใครชอบอาหารแบบนี้บ้างคอมเมนต์หน่อยเออผู้ใดมากิน
เออ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ
อาหารแบบนี้แบบ คอมเมนต์หน่อยคอมเมนต์หน่อยหรือ
สมหมูก็มีสมผักก็มี
ใครชมจากจังหวัดไหนคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ
เออมีคนสปป.ลาวเบิ่งบอกะเมนเนเด้อ
เออจักไม่นี่
เบิดหลายแล้วแหละ
<laughs>
เอาสู้ยางที่มันอยู่ในตู้
พูดได้ขอตำบักหุ่ง
แต่ข้าวเหนียวหาพันเพิ่นก็ได้บักหลายนึง
ได้เยอะจริงได้เยอะจริง
หาพันมาจักบาท
หาพันเหรอหาประมาณเจ็ดแปดบาท
ห้าบาทบ่ โอ้
บูเด็กหลายเลย
ได้บักหลายนึงซื้อกับข้าวเธอหนึ่งเธอละหมื่นเธอละแสน
<laughs>
แม่นบ่ตับ
เท่าไหร่ก็
แสน
อะไรบ่บ่ฮอดสองร้อยบาท
แสนเท่าใดก็
อู้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ป้า
ปาดเบิร์ดนี้นะ
โอ้ มีทั้งไก่มีทั้งปลามีทั้งตับ
แต่เต็มที่เต็มแล้ว อ๋อแหนมเนืองอยู่วะนี่
เบิร์ดเท่าไหร่ก็
แสนสิบเก้า
นี่นี่เดี๋ยวมานี่ครับอยากให้ลองซิมเบิงมัน เออกินหนาร้านเลยมันจะสิได้อรรถรส <laughs>
กินหน้าร้านจังแซ่บ
เดี๋ยวเบิงนะเบิงนะโอ
ตำบัก้ฮงสิบห้าพัน
<laughs>
ยี่สิบห้าบาทถึงแห้ง
เดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับ
อุ้ยข้าวเหนียวหอนๆเลย
นี่ครับมาเที่ยวลาวต้องมาแบบมากินอาหารแบบนี้นะ
แมนแซ่บ
เออ
นี่
โอ้ขอบใจขอบใจไม่คู่ไม่คู่อันนี้ไม่คู่
นี่ข้าวเหนียวไก่ย่าง
เออ เป็นยังไง
แซ่บ
<laughs>
แซ่บบองเนาะ
กินกันสดๆบางนี้เลย
อุ้ยแซ่บเลยลุง
อาหารบ้านๆเขาเลย
อืม
ตำหมูหุ่งคือบ้านเขาวะ
เดี๋ยวเราสิซิมเบิง
ปลาแดกเขาอันนี้เนาะปลาแดกหอม
อืม
เดี๋ยวลองกินกับ
ตำบักหุ่ง
ตำหมูหุ่งครับมา
อุ้ยมักได้ส้มตำเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี่
เออ ว้า อือหือ
อืมตำลาวแบบนี้แซ่บ
ว้า
อืมอุ้ยลุงแซ่บ
สุดยอดว่าให้ให้จะคะแนนโอ้ขอบใจนะฮักจังเลย <laughs> เต็มสิบเลย
ขอบใจ เต็มสิบ อืม
ปาดเป็นร้านไก่ย่างนะครับเป็นอาหารแบบเอ่ออาหารลาว
ร้านส้มตำเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับอยู่เมืองปากเซหาไม่ยากครับอยู่ตรงข้ามสนามกีฬานะ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
เออ <laughs> เอามานั่งกินกันบางนี้เลยอ่ะ
อืม
คุณเดี๋ยวมาลองกินแคบหมูเบิ้ง
ข้าวหมู
สิเป็นยังไงแคบหมูคือสิกรอบดีเนาะ
โอ้
โอ้ตำบักหุ่งเรา เป็นยังไง
อืมแซ่บมาจิ้มตับ
บอกตรงไม่เคยเห็นนะครั้งแรกเหมือนกันที่เห็นร้านส้มตำร้านอาหารแบบนี้เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
มา เออ แม่นข่อยก็ว่าแต่เซเว่น หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
<laughs> เออ พูดตับตับตับอืม
อุ้ย
แต่ปะ
อืม
<laughs> เจ็ดพันเจ็ดพันกีบ
ตับนี่แซ่บแห้ง
ประมาณสิบบาท
เต็มสิบให้ยี่สิบ
อุ้ยเพิ่นบอกว่าตับนี่เต็มสิบให้ยี่สิบเลย
แซ่บแห้ง
<laughs> ของแท้ของแท้
ฝากท้องไว้ร้านนี้เด้อ
ให้จะคะแนนร้านนี่อาหาร
สิบเนี่ยมา
สิบเลยวะ
เต็มหลอดให้ร้อย
โอ้แสดงว่าถึกปาก <laughs>
ถึกปากเจ๊บองชิมเบิง
นี่นะครับลองมากันได้นะครับนี่ร้านนี้อยู่ที่เมืองปากเซนะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่งเง่าเลยป่ะดิ
ปากแซ่บ
<laughs>
เจ๊บอง
เอ้ย
จำเปะ
เป็นอาหารลาวนะครับอาหารลาว ใคร
อืม
ใครชอบกินอาหารแบบนี้บ้างคอมเมนต์หน่อยครับ
ถูกใจดาวแห้งแซ่บหลาย
มี คนสปป.ลาวเบิงบอมาคอมเมนต์กันเด้อ
หิวข้าวบ่
คนคนส้มจากแขวงใดเมืองใดก็เมนต์กันได้เลยครับ
อยากกินกับบวกนึงมาเด้อ
อ่าดูดู โอ้
ตำลาวยี่สิบห้าบาทอยู่สปป.ลาวค่ะทุกคน
นี่ครับไม่แพงเลยนะ
อืมแซ่บพร้อม
โอ้ข่อยมักกับเขาจังสี่แห้ง
แซ่บเนาะ
อืม
แซ่บหลาย
ยอดแล้ว
สุดยอดเต็มสิบให้เท่าใดตำบักหุ่ง
ให้ทิป
เห็นบอแซ่บ
แบบบ้านเฮาเลย
เออ
แซ่บไปก่อนเลย
เบิ่งไก่ย่างบักไงนึง
ไม่แพงนะอันนี้ประมาณสี่สิบบาท
โอ้ยหิวหิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เออ
เขาท่าอยู่ได้ลุง
อืม
จำแจบองเด้อ ปกติร้านเพิ่นบ่มีโต๊ะเด้อจ้ะแต่ว่าคุณแม่หาโต๊ะมาให้นั่ง
หิวข่าวว่าดี
หิวข้าวอิ่มแห้งหิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะคะร้านสาสี่ชั่วโมงส้มตำไก่ย่างเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เปิดเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยร้านนี้
เออ
เออ
มาฝากท้องเวลานี่อิ่มคักเลยแสบแห้งเอ้ย
<laughs>
สัญลักษณ์เด้อตึกหกชั้น
อ๋อ นี่นี่นี่
อ๋อนี่สัญลักษณ์
<laughs>
แสบหลาย
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้ออายเด้อ
ขอบใจเด้อ
โชคดีโชคด
<laughs> โชคดีโชคดี
ี